นี่สวยมาก คือตอนนี้นะคะก็คือหมอกเยอะมากเลยอาจจะมองไม่ค่อยสวยไม่ค่อยชัดสั่งมามันคือเนื้อปลาวาฬนะทุกคนนี่มันหน้าตาแบบนี้ แบบเป็ดเยอะมาก เย็นมากเลยทุกคนคือลมแรงมากคือบนเรือได้เขามันก็จะแบบหนักกว่านี้แบบอีกประมาณสี่เท่า อันนี้ไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์ธรรมดานะคะ แต่เป็นแฮมเบอร์เกอร์เนื้อกวางนั่นเองค่ะทุกคน แต่เป็นเหยี่ยวนั่นเองนะคะ เป็นจุดที่เขาตั้งใจเพื่อพาเรามาดูเหยี่ยวจริงๆนะคะ อยู่แบบใกล้ๆเลยนะคะเราแวะมาดูสนามฟุตบอลที่สวยที่สุดในโลกนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เช้าวันที่สามนะคะ ก็คือเมื่อเช้าออมก็กินข้าวเช้าออกมาแล้วก็คือยุ่งยุ่งจัดของขึ้นรถมานะคะ ไปเอารถมาจาก airport ขึ้นรถมาเช่ารถนะคะ เพื่อเราจะไป destination เมืองต่อไปของเรานั่นเองก็คือนั่งรถไปสามชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงแล้วห้าสิบเก้าก็คือเที่ยงไปเกาะเซนย่านะคะ ทุกคนก็คือเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ก็ขอตัวนั่งรถไปก่อนนะ ต่อไปแล้วก็จะไปแวะกินข้าวเที่ยง ทุกคนค่ะระหว่างทางแล้วก็แวะดูที่สวยๆกันนะคะ นี่สวยมาก คือตอนนี้นะคะก็คือหมอกเยอะมากเลยอาจจะมองไม่ค่อยสวยไม่ค่อยชัดขึ้นไป เหนื่อยนิดนึงทุกคนคือแบบเห็น สามร้อยหกสิบ นะทุกคนอันนี้ก็คือที่จอดรถที่เราจอดรถแล้วก็นี่เป็นภูเขาหมดเลย อันนี้มันก็จะเป็นฟยอร์ดที่มันออกกำลังจะออกทะเลคนก็เลยมาดูที่นี่เยอะนะคะ ทุกคนค่ะเราก็ถึงสถานที่กันแล้วนะคะ นี่เราก็กำลังจะเดินไปเพื่อไปกินเบอร์เกอร์คิงตอนนี้ก็ฝนตกปรอยๆ หนักกว่าคือเมื่อคืนนะคะ ทุกคนที่ออมบอกว่าฝนตกก็คือฝนตกหนักมากเลย ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ แล้วก็อยู่ destination นี่สวยมากเลยทุกคนนี้
ทุกคนนี่มันก็จะมีพวก
แบบหลุมเล็กๆพวกนี้ เราตั้งใจจะมาถ่ายรูปที่มันเป็นภูเขาตรงนี้นะคะ ทุกคนมันเป็นคล้ายๆหน้าผาทางนั้นก็จะเป็นย้อนค่ะทุกคนตรงนี้
วิวตรงนี้นะคะเหมาะกับการถ่ายรูปนะคะ ให้เห็นทั้งฟยอร์ดแล้วก็ภูเขานะคะทุกคนแล้วก็มีหินนะคะทำให้มันดูธรรมชาติค่ะ ต่อไปเราก็จะนั่งรถไปโรงแรมของเรานั่นเองค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงที่โรงแรมเราแล้วนะคะกำลังจะเดินขึ้นห้องนะคะทุกคน
อ๋อเดี๋ยวต้องเอาขึ้น
เออรีวิวอะดี
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบ้านโรงแรมที่เราเช่ามาแล้วนะคะ ทุกคนนี่มันก็มีสี่ห้องนอนนะมีห้องน้ำแค่หนึ่งห้องเอง แล้วก็มีครัวหนึ่งแล้วก็ห้องนั่งเล่นหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็กินอาหารเย็นกันอยู่นะคะทุกคนก็คือเราก็กินข้าวกับน้ำพริกแล้วก็ซุปมิโซะที่ทำเองบ้านเพราะว่าแถวนี้แบบไม่มีร้านอาหารอะไรเลยนะคะทุกคนแล้วก็แบบที่นี่ก็แบบหาซื้อของยากก็เลยเอามาเอง สวัสดีค่ะทุกคนเช้าวันที่สี่นะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านเหมือนเดิมเรากำลังจะนั่งรถไปอีกสี่ชั่วโมงนะคะ เพื่อเราจะไปที่ต่อไปนะคะของเรา destination ต่อไป ซึ่งเราจะไปพักโรงแรมที่นั่นอีกหนึ่งคืนนั่นเองนะคะ เมืองฮาสตาร์ดค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือใส่ชุดฟูๆกับคอเต่าอันเดิมว่ามาที่นี่ต้องประหยัด ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็ออกมา
สีอ้อยนี่คือ
ใช่
เดินเล่นนะคะแล้วก็
สีอยู่ขึ้นมากกว่าไป
ขึ้นบันไดตรงนี้มานะคะ ก็คือนี่ วิวสวยมากทุกคน อันนี้ก็คือฟยอร์ดนะก็คือตรงนั้นก็คือกำลังจะออกทะเลแล้วนะคะ แบบอากาศดีวันนี้นะคะทุกคน
โชคดีมากเลยนะคะที่วันนี้อากาศดี ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านอาหารปลานั่นเองค่ะทุกคน ร้านนี้นะคะเขาก็ดังเมนูปลาต่างๆ แล้วก็มีเมนูน่าสนใจเยอะมากเลยค่ะ รวมถึงเนื้อปลาวาฬด้วย
นี่คือที่เราสั่งมามันคือ เนื้อปลาวาฬนะทุกคนนี่มันหน้าตาแบบนี้ความจริงมันมาชิ้นใหญ่กว่านี้แต่ออมกินไปแล้วนะ คือมันคล้ายๆเนื้อนะทุกคนแต่มันจะมีความเหนียวกว่าหน่อย ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็นั่งรถมาสวนหนึ่งนะคะ ชื่อว่า People's Park นะคะนี่อากาศเย็นมากแล้วก็มีแดดนะคะ แดดเบาๆ ก็คือไม่ได้เบาขนาดนั้น แต่มันก็พออยู่ได้เท่าที่ดูมานะคะ ก็คือในที่สวนที่เรากำลังจะไปก็คือมันจะมีคล้ายๆ lake นะคะ อยู่กลางน้ำด้วย ทุกคนเราเข้ามาอยู่ในน้องป่านี้แล้ว เมื่อกี้หาทางเดินแต่พื้นมันคือแบบสุดยอด adventure ทุกคนคือมันแบบมีพวก pine cone มีพวกกิ่งไม้ มีพวกหญ้า มีสนามเด็กเล่นด้วยทุกคนดูดิ ทุกคนเจอเป็ดด้วยนี่ทุกคนมันเป็ดแบบเป็ดเยอะมาก นี่ทุกคนเป็ดน้องเป็ด คือน้ำมันใสมาก นี่น้องขึ้นบกมาแล้ว นี่ อันนี้น้องหัวเขียว
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาร้านอาหารไทยกันนะคะ ก็คือเราเดินเสร็จแล้วเราก็มาดูร้านอาหารไทยว่าเราจะกินอะไรนะคะทุกคนนี่ตรงนี้
ร้านอาหารไทยที่เราอยู่นะคะ ชื่อว่าร้านรุ่งฟ้าแล้วก็อีกร้านหนึ่งนะคะ มีร้านชื่อว่าก้อยด้วยสองร้านนี้เป็นร้านแนะนำในเมืองที่เราอยู่นะคะ
แต่ตอนนี้เราก็ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Thon Hotel นะคะ ซึ่งอาจจะเรียกว่าต้น Hotel หรือเรียกว่าอะไรสักอย่างนะคะออมก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามันเหมือนจะกดประมาณนั้นกำลังจะลงไปที่ห้องนะคะ เพื่อไปเช็คอินโรงแรมนั่นเอง ตอนนี้ก็อยู่ที่จอดรถของโรงแรมนะคะ ซึ่งมันข้างๆโรงแรมเลย
อันนี้นะคะก็คือห้องอาหารเช้าของ Thon Hotel นั่นเองนะคะ ที่เมื่อเช้าเราไปกินมา ห้องอาหารเขาก็อยู่ในโรงแรมเลยนะคะ แล้วก็มีอาหารให้ทานเยอะมากเลยค่ะทุกคน
ทุกคนค่ะก็คือเมื่อเช้าที่กินข้าวเช้าเสร็จนะคะ ก็คือนั่งมาสองชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ ระหว่างแบบไปถึงนะคะ เราก็ได้มาแวะเพื่อเที่ยวสถานที่ในเกาะโลโฟเทนตอนนี้นะคะเราก็ parking อยู่เพื่อเราจะรอถึงเวลากินข้าวเที่ยงแล้วไปล่องเรือนะคะ เดินไปอยู่ทุกคนคือ อากาศดีมาก คือแบบไม่อยากกลับเมืองไทยเลย
ตอนนี้เราก็กดตู้ ticket อยู่นะคะ เพื่อรับ ticket บัตรจอดรถนะคะ เพื่อจะได้เอามาติดไว้หน้ารถนะคะ แล้วก็จ่ายเงินตามชั่วโมงที่เราจอดค่ะ นี่เราก็กำลังเดินเพื่อไปร้านอาหารนั่นเองนะคะ ร้านอาหารที่เราจะทานก็เป็นร้านสไตล์เดียวกันนะคะ เย็นมากเลยทุกคนคือลมแรงมากคือบนเรือได้เขามันก็จะแบบหนักกว่านี้แบบอีกประมาณสี่เท่า ทุกคนถึงร้านอาหารแล้วค่ะ นี่กำลังเดินเข้าร้านอาหาร ร้านอาหารก็เป็นประมาณนี้นี่เมนู
มีข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังค่ะ นี่นะคะคือห้องน้ำของร้านอาหารนี้นะคะ ก็คือดูสะอาดมากนะคะ ความจริงส่วนมากในนอร์เวย์นะคะ ห้องน้ำของเขาก็สะอาดค่ะ
ในร้านนะคะอยู่ดีมากคืออันนี้คือเขามีให้เลือกระหว่างในลาวน์มีข้างนอกนะข้างนอกแล้วก็นี่ในใน ตัวร้านอาหารที่แบบมีแอร์นะคะทุกคนซึ่งออมก็เลือกเป็นตัวนี้เพราะว่ามันคือมันไม่ร้อนแล้วมันก็สามารถเห็นวิวได้
ร้านนี้ค่อนข้างคนเยอะนะคะ แต่ที่ร้านไม่เต็มเพราะว่าร้านเขาใหญ่มากนั่นเอง มีทั้งสาม area เลย ร้านนี้ชื่อว่าบาคาลาวนั่นเองค่ะ ซึ่ง area นี้ก็คือร้านอาหารมาแล้วนะคะ มีแฮมเบอร์เกอร์ ซีซ่าสลัดนะคะ แล้วก็มีmussel frites แล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะ อันนี้ไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์ธรรมดานะคะ แต่เป็นแฮมเบอร์เกอร์เนื้อกวางนั่นเองค่ะทุกคน ตรงเนื้อแทนที่จะเป็นเนื้อปกติแต่เป็นเนื้อกวางค่ะ
อันนี้นะคะทุกคนก็คือจะเป็นท่าเรือนะคะของเกาะโลโฟเทนสโลวานั่นเองนะคะนี่
เรือแบบนี้นะคะจะเป็นเรือที่เราจะนั่งนะคะ เพื่อไปดูนกอินทรีนั่นเองนะคะทุกคน เรือนี้เลยสีเทาๆ
ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็กำลังรอเพื่อขึ้นเรืออยู่นะคะแล้วรอเตรียมตัวเปลี่ยนชุดนะคะใส่ชุดที่เขาให้แล้วก็ใส่ชุดของเราค่ะ
ขึ้นเรือกันไปเลยค่ะ
ทุกคนลมเย็นมากเลย
ที่เราเห็นบินบินนะคะ ไม่ใช่นกที่ไหนนะคะ แต่เป็นเหยี่ยวนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือ จุดพักนะคะ ที่เขาให้พักเรือนะคะ ก็คือเป็นจุดที่เขาตั้งใจเพื่อพาเรามาดูเหยี่ยวจริงๆนะคะ นกซีโกตัวนี้นะคะ ก็คือมันไม่กลัวเลยค่ะทุกคนมันมานั่งอยู่หน้าเรือเลย อันนี้ก็คืออีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่เขาจอดพักเรือเพื่อให้เราได้ถ่ายรูปกับเหยี่ยวนะคะ
อืมก็เข้าๆออก
อันนี้คือแบบอยู่แบบใกล้ๆเลยนะคะ เพื่อให้เหยี่ยวมันออกมานะคะ คนที่ขับเรือให้เราเขาก็จะเอาปลากระป๋องใหญ่มาเลยนะคะ แล้วก็โยนลงไปในน้ำเพื่อให้เราถ่ายคลิปหรือว่าดูเมื่อเหยี่ยวมันฉกปลาจากน้ำนะคะ แล้วตอนนี้นะคะมันก็กำลังกินปลานะคะ ฉกเสร็จแล้วก็เอาขึ้นไปกินบนเกาะค่ะ
ๆใช่
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็ล่องเรือเสร็จแล้วนะคะ ล่องเรือเสร็จแล้ว ตอนนี้คือผมยุ่งมากเลยนะคะทุกคน เพราะคืออาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าแบบคือพูดไม่ได้เลยอะค่ะทุกคน คือลมมันแรงมาก ก็คือแนะนำถ้าใครจะมาที่นี่นะคะ ก็ให้เอาแว่นตาไปด้วยนะคะแว่นตามันก็จะแสบตานะคะ เพราะลมมันจะตีตาแรงมากนะคะ ก็นั่งรถมาเข้าโรงแรมกันแล้วค่ะทุกคน เพราะแบบเหนื่อยมาก แล้วห้องโรงแรมเราคือโรงแรมนี้เป็นโรงแรมหนึ่งในโรงแรมที่ดีที่สุดเลยนะทุกคน คือแบบมันดูดีมากแล้วห้องใหญ่มาก ก็คือตึกหนึ่งมีสองชั้นแต่มันไม่มีลิฟต์นะคะ เดี๋ยวออมจะรีวิวโชว์ให้ดูค่ะทุกคน
โรงแรมที่อยู่ชื่อว่า Henningsvær Bridge Hotel นะคะ เราสามารถเลือก type จองได้นะคะ ว่าเราอยากได้ type อะไร type ห้องออมก็คือจะเป็น type ที่สามารถเห็นวิวนะคะ มีความเป็นเมืองแล้วก็แม่น้ำด้วยนะคะ เมื่อกี้นะคะก็คือจะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะครัวค่ะ ก็จะมีพวกแก้วน้ำที่ชงกาแฟแล้วก็มีตู้เย็นค่ะ โซนต่อไปนะคะที่เราจะเห็นก็คือจะเป็นนี่โซนห้องน้ำเลยนะคะ ห้องน้ำคือดีที่สุดแล้ว เพราะว่าที่ shower ก็ใหญ่ sink ก็ใหญ่ ในเมืองเฮนนิงสวานะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรทำนะคะ แต่มันก็เป็นเมืองคล้ายๆ เมืองเล็กๆที่แบบอบอุ่น แล้วก็สามารถเดินเล่นไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็คือจะมีร้านอาหารซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็จะมีพวกแม่น้ำลำธารอะไรอย่างนี้นะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นสนามฟุตบอลที่สวยที่สุดในโลกนะคะ ที่เรากำลังจะพาทุกคนไปดูนั่นเองค่ะ
เมื่อกี้นะคะทุกคนเราได้ออกจากโรงแรมมาเพื่อมาซื้อของ market แบบน้ำขวดน้ำหรืออะไรอย่างนี้ที่ต้องการนะคะ และนี่ทุกคนเราแวะมาดูสนามฟุตบอลที่สวยที่สุดในโลกนั่นเองนะคะ ก็คือความจริงแล้วอันนี้มันดูจากมุมข้างนะคะ ทุกคนมันเลยไม่สวยแต่ถ้าดูจากบนเกาะเลยแบบเอาโดรนขึ้นไปถ่ายบนเกาะเลย มันจะสวยมากเลย ทุกคนค่ะเราก็ถึงโรงแรมเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เราก็กินมาม่าเป็นอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนี่สำหรับ day ไฟว์ นะคะ ก็จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปดู day หก กันเลยค่ะ